สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกคนนะครับผมไผ่เกษตรฟาร์มไร่ไผ่น้อยเกษตรฟาร์มนะครับสำหรับเสาร์นี้นะครับไผ่พาเพื่อนๆมาเบิ่งไผ่กิมซุงกอนี้นะครับเพื่อนๆป๊าดครับออกหน่อหลายแห้งครับผุนครับ1 2 3 4 5 6 7 8หนอครับเพื่อนๆกอเดียวนะครับเพื่อนๆกออื่นก็ออกหลายกันจังซี่นะครับผู้ใดอยากจะได้บ่ว่าจะเป็นกิ่งพันธุ์หรือว่าเป็นหนอรับประทานนะครับ สามารถเข้ามาชมได้นะครับผมที่ไร่ไผ่น้อยเกษตรฟาร์มนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไผ่จะพาเบิ่งบรรยากาศล้อมๆนะครับ ผมของสวนของไผ่กิมซุงว่าจะเป็นจังไดนั่นนะครับเพื่อนๆไปเบิ่งกันเลยนะครับ ผมนี่ครับ บรรยากาศนะครับ ผมที่เนี่ยครับข้างในครับผมเนี่ยครับ กะจะสบายหูสบายตาแน่นะครับ ผมนอของไผ่กิมซุงก็จะออกดีนะครับ ดีครับคือกอนี้นะครับกอนี้ก็ออกประมาณ2นอ3นอนะครับกอนี้คือกันครับ ผมนี่ครับ เราก็ค่อนข้างที่จะออกหลายนะครับมีแต่นอใหญ่ๆนองามๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นอนี่ก็พอซับแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อย่าลืมนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ เที่ยวชมนะครับ ผมที่ไร่ไผ่น้อยเกษตรฟาร์มนะครับ ยินดีนะครับ ผมต้อนรับทุกคนนะครับ ผมเดี๋ยวค่อยเบิ่งผลผลิตกันนะครับ ผม บ๊ายบาย